ถ่ายวิดีโอให้คุณซี่บอกก่อน นี่ครูบากองพรทั้งหน้านี่เลย นี่หนทางกกให้ใหญ่ ฮอดป่าแล้วตอนนี้ล่อขบวนศพผู้ใหญ่เคียงมา ออกมาก่อนเพิ่น อันนี้ทิศเหนือเขาได้ ทิศเหนือกกไฮบนเกต แล้วก็รอบๆมานี่ แม่นเบิดแปลนเอาเบิดครูบา บนกลางเต้นแล้วก็ทั้งใต้ ทั้งใต้ก็ฮอดผู้แลซึ่งกกข้อผู้แลบนเกตได้ ผู้แลกกข้อเนี่ย บนเกตมาจากกกข้อผู้แลบนดัน นี่เอามาตามบนทางไปแล้ว ทั้งนี้ก็ฮอดกกไฮ